สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆนะครับ วันนี้มาเจอกับครูหน่อยอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ ตอนนี้นะครับในชั่วโมง นี้ เราจะยังอยู่ในเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่านะครับ ในประโยคแสดงสัญลักษณ์การบวก และประโยคแสดงสัญลักษณ์การลบนะครับ เรายังค้างแบบฝึกนะครับ แบบฝึกในเล่มสีเขียวของเรานะครับ เขียวขาวของเรานะครับ แบบฝึกคณิตศาสตร์ในหน้าที่ 90 นะครับ แล้ววันนี้คุณหน่อยจะมีแบบทดสอบความเข้าใจของนักเรียนอีก 10 ข้อ นะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะครับ เรียนและทำแบบฝึกกันในวันนี้ วันนี้คุณหน่อยมีคลิปนะครับ คลิปเกี่ยวกับแบบฝึกคณิตคิดเร็วนะครับ ในชุดที่ 4 การหาผลบวกนะครับ เด็กๆสามารถ นะครับ หาคำตอบได้ไปพร้อมกับคลิป เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาเริ่มทำนะครับ แบบฝึกคณิตคิดเร็วนะครับ ได้กันเลยนะครับเด็กๆช่วยกันตอบด้วยนะครับ
คณิตคิดเร็ว ชั้นป.1 ชุดที่ 4 ข้อที่ 1 0 บวก 9 จับเวลา
เท่าไหร่ครับ
เฉลย 9 ข้อที่ 2 3 บวก 2 จับเวลา
3บวก2เท่ากับเท่าไหร่ครับ เด็กๆตอบเลยนะครับ
เฉลย 5 ข้อที่
เก่งมากครับ
3 1 บวก 4 จับเวลา
เด็กๆช่วยกันตอบเลยนะครับ เท่าไหร่ครับคำตอบข้อนี้
เฉลย 5 ข้อที่ 4 8 บวก 1 จับเวลา
ช่วยหาคำตอบข้อนี้ให้คุณครูด้วยครับ
เฉลย 9 ข้อที่
เก่งมากครับ
5 5 บวก 2 จับเวลา เฉลย 7
ข้อถัดไปครับ
ข้อที่ 6 4 บวก 2 จับเวลา
4บวก2เท่าไหร่ครับ
เฉลย 6 ข้อที่ 7 3 บวก
ข้อที่7แล้วนะครับ
4 จับเวลา เฉลย 7 ข้อที่ 8 5 บวก
ข้อต่อไปครับ
4 จับเวลา เฉลย 9 ข้อที่ 9 3 บวก
ข้อที่9แล้วนะครับ
5 จับเวลา
3บวก5เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆช่วยกันคิดเลยนะครับ
เฉลย 8 ข้อที่ 10
สุดท้ายแล้ว
3 บวก 6 จับเวลา เฉลย 9
ตอนนี้นะครับ เด็กๆได้ทำนะครับลองทำนะครับคณิตคิดเร็วไป10ข้อ เด็กๆทำถูกทุกข้อไหมครับ บางคนทำถูกทุกข้อเลยนะครับการบวก ของเราที่ผ่านมานะครับ10ข้อได้10คะแนนเต็มเลย นะครับเด็กๆต้องฝึกการบวก และการลบนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าคุณอาจจะเอาการลบมาให้เด็กๆได้ฝึกนะครับคิดเร็วนะครับในชั่วโมงหน้านะครับเด็กๆต้องฝึกทำบ่อยๆทุกวันนะครับให้คล่องนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำในแบบฝึกนะครับแบบฝึกคณิตศาสตร์นะครับ เล่มสีขาวเขียวของเรานั่นเองตอนนี้เด็กๆเปิดหน้าที่90เลยครับเดี๋ยวคุณหน่อยแชร์ให้ก่อนนะครับ เด็กๆเปิดหน้าที่90ไปเลย มาแล้วนะครับคุณหน่อยนะครับเปิดหน้าที่90นะครับ เราค้างแบบฝึกไว้1หน้านะครับมาแล้วนะครับคุณครูนะครับบอกว่าจะมาเฉลยในวันนี้นะครับ หน้าที่90นะครับ เราจะเริ่มกันเลยเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะครับมาดูข้อที่ 3.1 เด็กๆดูข้อที่ 3.1 นะครับ2ลบกับตัวไม่ทราบค่ามีค่าเท่ากับ1ตัวไม่ทราบค่าของเรานะครับอยู่ในประโยคสัญลักษณ์ที่แสดงการลบและเป็นตัวลบจำได้ไหมอยู่ข้างหลังเป็นตัวลบ วิธีคิดของเราใช้ยังไงนะครับวิธีคิดของเราเด็กๆจำได้ไหม เราใช้การลบมาช่วยนะครับ เอา2นะครับตัวตั้งเป็นตัวตั้งลบด้วยผลลัพธ์1นะครับ2ลบ1ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ครับ ผลลัพธ์เท่ากับ1ถูกต้องไหมลูกดังนั้นตัวไม่ทราบค่าของครูในนี้ คือเลข1ดังนั้นคุณครูนะครับคุณครูจะติ๊กตรงไหนครับ0หรือ1ลูกคำตอบข้อนี้ เขาให้ใส่เครื่องหมายถูกนะครับในวงกลมที่เป็นคำตอบข้อนี้ตอบ1นะครับคุณครูเลยใช้เครื่องหมายถูกที่เลข1ต่อไป นะครับข้อ 3.2 ข้อนี้เป็นประโยคแสดงสัญลักษณ์การบวกบ้างนะครับ3บวกกับตัวไม่ทราบค่ามีค่าเท่ากับ8จำได้ไหมวิธีคิดทำยังไงนะครับ การที่มีตัวไม่ทราบค่าอยู่ในประโยคสัญลักษณ์การบวกมีวิธีเดียวก็คือ ใช้การลบ นะครับ เข้ามาช่วยการลบ เรามี8กับ3เราต้องเอา8เป็นตัวตั้งจำได้ไหมเอ่ย ลบด้วย3นะครับ การลบตัวเลขมากต้องเป็นตัวตั้งนะครับ8ลบ3ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ครับเด็กๆเก่งมากนะครับผลลัพธ์ เท่ากับ5ดังนั้นตัวไม่ทราบค่าในข้อนี้ มีค่าเท่ากับ5เด็กๆตรวจสอบคำตอบดิลูก3บวก5เท่ากับ8จริงไหม จริงนะครับดังนั้นนะครับข้อนี้ คุณครูนะครับครูหน่อยเช็คที่เลข5เพราะเป็นคำตอบ ข้อต่อไปเลยครับข้อที่ 3.3ข้อนี้เป็นประโยคแสดงสัญลักษณ์การลบนะครับประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบที่มีตัวไม่ทราบค่าอยู่ข้างหลังเป็นตัวลบ นะครับคล้ายกับข้อไหนเอ่ยคล้ายกับข้อ1เลยนะครับข้อ1ดังนั้นนะครับเด็กๆใช้อะไรครับในการหาคำตอบ วิธีคิดใช้อะไรครับการลบ ครูหน่อยลบเลย5ลบด้วย3ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ครับ เก่งมากเลยครับ2นะครับผลลัพธ์เท่ากับ2แสดงว่าตัวไม่ทราบค่าของครูคือเลข2ตรวจสอบคำตอบ5ลบด้วย2เท่ากับ3จริงไหมครับ จริงดังนั้นข้อนี้คุณครูนะครับเช็ค คำตอบหมายเลข3เราได้มา3ข้อแล้ว มาข้อที่4นะครับ โอ้ข้อนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบที่มีตัวไม่ทราบค่า เป็นตัว อะไรครับเด็กๆ เป็นตัวตั้งนะครับเป็นตัวตั้งบ้าง ครับตัวตั้งนะครับ ทำยังไงเอ่ย เป็นตัวตั้งครับ ถ้าเป็นตัวตั้งนะครับวิธีคิดของเรา เราใช้ยังไงครับ เราใช้การบวกเข้ามาช่วยคุณครูมี4กับ0ข้อ4บวก0นะครับเพราะตัวไม่ทราบค่าเราเป็นตัวตั้งต้องเป็นตัวเลขที่มากที่สุดดังนั้นเราต้องใช้การบวกนะครับ4บวก0ผลลัพธ์เท่ากับ 4เด็กๆบวกเก่งแล้วนะครับครูหน่อยจะได้ตัวไม่ทราบค่าคือเลข4นะครับตรวจสอบคำตอบครับลูก4ลบ4ผลลัพธ์เท่ากับ0จริงไหมครับ จริงดังนั้นนะครับข้อนี้ ครูหน่อยนะครับติ๊กที่เลข4มาดูข้อ 3.5 ข้อสุดท้ายของหน้านี้แล้วนะครับ ตัวไม่ทราบค่า นะครับบวกด้วย3ผลลัพธ์เท่ากับ10มันเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกที่มีตัวไม่ทราบค่า มีวิธีเดียวเลยนะครับ ถ้าเจอนะครับตัวไม่ทราบค่า อยู่ในประโยคนะครับสัญลักษณ์แสดงการบวก ต้องใช้การลบนะครับเรามี3กับ10 10ต้องเป็นตัวตั้งนะครับตัวเล็กมากต้องเป็นตัวตั้งลบด้วย3ผลลัพธ์เท่ากับ ผลลัพธ์เท่ากับ7นะครับแสดงว่า7เป็นตัวไม่ทราบค่าของ ข้อนี้ตรวจสอบคำตอบดูดิลูก7บวก3ผลลัพธ์เท่ากับ10จริงไหม จริงนะครับ ข้อนี้ตอบ7เห็นไหมครับตอนนี้แบบฝึก5ข้อของเรา เรียบร้อยแล้วนะครับเด็กๆเก่งมากทำถูกต้องหมดเลย ต่อไป นะครับมาดูแบบฝึกที่ครูหน่อยไว้นะครับเด็กๆสามารถเขียนลงในกระดาษรายงานหรือสมุดคณิตศาสตร์นะครับอย่าลืมเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะครับหัวข้อในการทดสอบความเข้าใจของเด็กๆวันนี้ชื่อว่าการหา ตัวไม่ทราบค่านะครับที่คุณครูนะครับขีดสีเขียวไว้นะครับคุณครูมี10ข้อ เรามาทำนะครับเฉลยพร้อมกันเลย ข้อที่1นะครับ เด็กๆนะครับดูของตัวเองนะ ข้อที่1นะครับ6บวกตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ9ข้อนี้เป็นประโยคแสดงนะครับประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก นะครับครูหน่อยจะเขียนวิธีคิดไว้ข้างหลังนะครับ เราจะใช้การ วิธีคิดของคุณครูนะครับวิธีคิดของคุณครูก็ เนี่ยครับเด็กๆคุณครูก็จะใช้การลบ เข้ามาช่วยนะครับโดยตัวตั้งเป็นตัวมากต้องเป็นเลข9 9ลบ6ผลลัพธ์เท่ากับ ผลลัพธ์เท่ากับ 3ดังนั้นตัวไม่ทราบค่าของคุณครูนะครับเด็กๆเขียนในช่องสี่เหลี่ยมเลย คือเลข3เห็นไหมครับตรวจสอบคำตอบอีกครั้งหนึ่ง6บวก3เท่ากับ9ซึ่งเป็นจริง ต่อไปครับข้อที่2ตัวไม่ทราบค่าบวกด้วย2เท่ากับ7วิธีคิดคล้ายข้อแรกเลยเพราะข้อนี้เป็น อะไรครับ ประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกที่มีตัวไม่ทราบค่าเราใช้การลบ เข้ามาช่วยโดยคุณครูหน่อยเอาเลข7เป็นตัวตั้งลบด้วย2ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ครับ7ลบด้วย2ผลลัพธ์เท่ากับ5ดังนั้นครูหน่อยเติม5เข้าไป ตรวจสอบคำตอบครับ5บวกด้วย2ผลลัพธ์เท่ากับ7จริงไหม จริงนะครับ5บวกด้วย2เท่ากับ7ต่อไปข้อที่3นะครับข้อที่3ตัวไม่ทราบค่าลบด้วย3เท่ากับ8ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งอยู่ข้างหน้า นะครับซึ่งเด็กๆต้องคิดไปเลยว่าถ้าเขาให้หาตัวไม่ทราบค่าที่เป็นตัวตั้ง และอยู่ในประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ ตัวไม่ทราบค่าต้องเป็นตัวที่มากที่สุดดังนั้นวิธีคิดเด็กๆจะลบไม่ได้นะครับเด็กๆต้องใช้การ บวกนะครับ คุณหน่อยเริ่มเลยครับ5บวกด้วย3ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ครับ5บวก3เด็กๆเคยบวกไปแล้วนะครับ5บวก3ผลลัพธ์เท่ากับ8ดังนั้นคุณหน่อยใส่8ไปตรวจสอบคำตอบครับ8ลบ3ผลลัพธ์เท่ากับ5จริงไหม จริง นะครับ8ลบ3ผลลัพธ์เท่ากับ5จริง มาดูข้อที่4ครับข้อที่4ตัวไม่ทราบค่าบวกด้วย1เท่ากับ9ข้อนี้ง่ายเลยคล้ายกับข้อไหนครับ คล้ายกับข้อ2เลยนะครับเด็กๆจำได้แล้วนะครับใช้การลบ คุณหน่อยก็จะได้เลข9ลบด้วย1ใช่ไหมครับ ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ครับ ผลลัพธ์เท่ากับ8คุณหน่อยก็เติม8ลงไป ตรวจสอบคำตอบครับ8บวกด้วย1ผลลัพธ์เท่ากับ9จริงไหม จริงนะครับผลลัพธ์เท่ากับ9จริง ต่อไปมาดูข้อที่5นะครับตัวไม่ทราบค่าลบด้วย4ผลลัพธ์เท่ากับ4ข้อนี้คล้ายข้อไหน เหมือนกับข้อ3เลยลูก วิธีคิดคล้ายกับข้อ3เลยตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้ง ต้องเป็นตัวเลขที่มากที่สุดวิธีคิดของคุณครูนะครับก็ต้อง เอาเลขนะครับที่เราทราบค่า มาทำการบวกกันข้อนี้ง่ายเลย4บวก4ผลลัพธ์ เท่ากับ8นะครับ เติม8ลงไป เติม8ลงไปในตัวไม่ทราบค่าของเราเช็คคำตอบครับ8ลบด้วย4ผลลัพธ์เท่ากับ4ซึ่งเป็นจริงต่อไปมาดูข้อ6ข้อนี้ตัวไม่ทราบค่าอยู่ข้างหลัง นะครับ อยู่ในประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ8ลบด้วยตัวไม่ทราบค่ามีค่าเท่ากับ2วิธีคิดของคุณครูนะครับเราจะใช้การบวกไม่ได้แล้วเพราะตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวลบ นะครับข้อนี้ต้องใช้การลบ นะครับ เข้ามาช่วยนะครับ การลบเหมือนเดิมเลยนะครับเอาตัวเลขที่มากเป็นตัวตั้งนะครับ8ลบ2ผลลัพธ์เท่ากับ6นะครับครูหน่อยเติม6ลงไป ตรวจสอบคำตอบครับ8ลบ6ผลลัพธ์เท่ากับ2เก่งมากนะครับเด็กๆลบเก่งแล้ว เราเหลืออีก4ข้อตอนนี้ข้อที่7แล้วนะครับข้อที่7เหมือนกับข้อที่6เลยนะครับวิธีคิดเดียวกันเลยลูก วิธีคิด นะครับ ใช้การลบเข้ามาช่วยในข้อนี้เหมือนข้อ6นะลูก คุณหน่อยจะได้9ลบด้วย1ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ครับ ผลลัพธ์เท่ากับ8นะครับ คุณหน่อยได้ผลลัพธ์เท่ากับ8ดังนั้นคุณหน่อยใส่ไปในตัวไม่ทราบค่า9ลบ8ผลลัพธ์เท่ากับ1จริงไหม จริงนะครับ ต่อไปข้อที่8ข้อนี้คุณหน่อยไม่อธิบายมากแล้วนะครับเด็กๆทำมาหลายข้อแล้ว ข้อนี้นะครับจะคล้ายกับข้อที่4ไม่ใช่ครับ ข้อนี้ใช้ถูกลูกจะคล้ายกับข้อที่4นะครับข้อที่4เห็นไหมนักเรียนเด็กๆกลับไปดูข้อที่4นะครับข้อนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกง่ายเลยใช้การลบเข้ามาช่วยนะครับ การลบคุณหน่อยก็จะได้เป็น10ลบด้วย5ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ครับ10ลบด้วย5ผลลัพธ์เท่ากับ5คุณหน่อยใส่5เข้าไป ตรวจสอบคำตอบครับ5บวก5ผลลัพธ์เท่ากับ10จริงไหมครับ จริง ต่อไปข้อที่9ข้อที่9ครับ วิธีการคิด วิธีการคิดนะครับ ข้อนี้นะครับประโยคสัญลักษณ์แสดง การลบนะครับ แล้วตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งนะครับต้องเป็นตัวเลขที่มากที่สุดอยู่แล้วต้องใช้การบวกนะครับ เข้ามาช่วยคุณหน่อยจะได้เป็นเท่าไหร่ครับ3บวก2เท่ากับ5คุณหน่อยเติมลงไปเลข5 5ลบ3เท่ากับ2จริงไหม จริงนะครับเรามาถึงข้อสุดท้ายข้อที่10ของเราแล้ว วิธีคิด นะครับวิธีคิด วิธีคิดข้อสุดท้ายของเราแล้วนะครับ10ลบด้วยตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ0ข้อนี้คล้ายกับข้อไหนครับ ข้อ 6 กับข้อ 7 นะครับ เด็กๆใช้การลบเข้ามาช่วยนะครับ คุณครูหน่อยจะได้เป็น 10 ลบด้วย 0 0 มีค่าไหมครับเด็กๆ ไม่มีค่านะครับ 10ลบ0ผลลัพธ์เท่ากับ 10 นะครับครูหน่อยเติมเลข 10 ลงไป เช็คคำตอบครับ 10ลบ10 ผลลัพธ์เท่ากับ 0 ซึ่งเป็นจริง เสร็จแล้วครับ 10 ข้อนะครับ เด็กๆทำถูกหมดหรือเปล่าลูก บางถูกหมดเลยทุกคนเลยนะครับครูหน่อยให้ 10 คะแนนเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ การหาตัวไม่ทราบค่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันปรากฏในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก หรือประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะครับ เด็กๆสามารถหาค่าของมันนะครับได้นะครับ แต่เด็กต้องใช้วิธีคิดให้ถูกต้องนะครับ อย่าลืมข้างล่างนะครับ เด็กๆเขียนชื่อนะครับ ชั้นนะครับ และเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วส่งผลงานมาให้คุณครูในอัลบั้มนะครับ ส่งผลงานในอัลบั้มกลุ่มไลน์ห้องเรียนได้วันนี้นะครับ คุณครูหน่อยนะครับ คุณครูธีรพลนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ เด็กๆรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอเนื้อหาในชั่วโมงถัดไป วันนี้ครูหน่อยไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ